dinosour love love ถักโครเชต์ 2jhandmade knitting และ crochet อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับ pattern dinosour love love นี้ เราจะเริ่มถักกันที่ ไหมพรมสีเหลือง เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็นหัวไดโนเสาร์นะคะ ไหมพรมสีเหลือง เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็น ตัวไดโนเสาร์ ไหมพรมสีเหลืองและไหมพรมสีขาว ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็นแขนไดโนเสาร์ ทำ2ชิ้นนะคะ ไหมพรมสีขาว เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักหนามไดโนเสาร์ ทำ6ชิ้นค่ะ ไหมพรมสีเหลือง เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็นขาไดโนเสาร์ ไหมพรมสีเหลืองและไหมพรมสีขาว เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็นเท้าไดโนเสาร์ ส่วนสีขาวจะทำเป็นเล็บเท้านะคะ ไหมพรมสีเหลือง เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็นหางไดโนเสาร์ ไหมพรมสีเหลือง เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเปลือกตาไดโนเสาร์ ไหมพรมสีขาว เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็นส่วนท้องของไดโนเสาร์ ไหมพรมสีขาว เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็นตาขาวของไดโนเสาร์ค่ะ ไหมพรมสีดำ เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ถักเป็นตาดำไดโนเสาร์ ไหมพรมสีแดง เข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 ถักเป็นหัวใจ เย็บประกอบรวมกันได้เป็น dinosour love love ถักโครเชต์ค่ะ